ตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Bangsaen Beach เป็น map เกี่ยวกับชายหาด Bangsaen นี่แหละนะฮะผมก็เห็นแล้วผมก็เลยลองเข้ามาดูแปลกดีเว้ย ก่อนจะรับชมในช่วงต่อไป ตอนนี้ช่องพี่ไพ่ป๊อกมีระบบ member และ Super Thanks แล้วนะครับ สามารถเลือกสนับสนุนได้อย่างตามใจชอบ ส่วนใครที่ไม่มีงบ สามารถกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์กันได้ ดูถึงตรงนี้แล้วเราเข้าสู่ช่วงต่อไปกันเลยครับ ตอนเราเข้า map มาแรกๆเนี่ยก็จะมี tutorial นะครับคือมีไกด์บอกนะครับว่ามีเดี๋ยวทำไมมันมีเจ็ตสกีตรงนี้ด้วยวะ ก็จะมีเซเว่นนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้ามาซื้อของแล้วก็ทำงานได้นะครับ นี่ก็เป็นพนักงานใช่ไหมอ๋อ คือเราทำงานตรงนี้ได้แล้วก็ซื้อของในนี้ได้นะครับ อันนี้ fish seller ขอดูซิคืออะไรอ่ะ อ๋อ คนขายปลาอันนี้มีเบ็ดตกปลาด้วยตรงนี้ 120 บาท 600 600 แล้วก็ 149 Robux ตอนนี้ผมมีอยู่ 50 บาทนะฮะ โว้แสงสวยเว้ย อันนี้คือฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง โอ้ อะไรวะ <laughs> นี่มันอะไรวะเนี่ย มีกี่เจ็ตสกีแล้วก็เอา <laughs> ต่อไปฮะ เดี๋ยวเราไปวิ่งเดินสำรวจต่อ อ๋อ นี่ก็จะมีเดี๋ยวนะ มีกระเป๋า inventory นะครับ การเปิดกระเป๋าแล้วท่ายืนคือโคตรเท่อันนี้คือมือถือนะครับ จริงๆชายหาด Bangsaen ผมก็ไม่ได้ไปนานแล้วนะ อันนี้เป็น Catonite Express เหรอว้าว ไหนขอเข้าไปดูซิ เข้ายังไงวะอ๋อเข้าทางนี้ โหยบ้าเอ้ยคำปลาคำพลา Bike Delivery Spawner แล้วเราทำไงอ่ะ เราอยากเป็นคนส่งของอ่ะ Delivery Package คือไงอ่ะ คือผมต้องทำงานใช่ไหมเฮ้ย ผมขอคุยอ่ะ ผมอยากทำงาน ถ้านายไม่มีธุระอะไรอ่ะ ไปไกลเลย <laughs> เหมือนมันโหดจังวะ Apply to find to for job อยากทำงาน นี่เป็นไง โอ้โห นี่คือชุดของ Catonite Express นะครับ อ่ะ ต่อไปแล้วยังไงต่อ ผมต้องการส่งของอ่ะ เฮ้ย ฉันก็คุยกับนายได้แล้วดิ <laughs> เฮ้ยฉันคุยกับนายได้ เฮ้ย ต้องการอะไรวะ ฉันต้องการรถไง เอาไปเลย โอ้โห จักรยานอย่างนั้นเหรอ โอ้ มาฮะ เดี๋ยวเราไปส่งของกันดีกว่า นี่ฮะ Delivery ไปฮะ ส่งของตรงไหนวะ อ้าว นี่เหรอ นี่เหรอ คนนี้เหรอ ร้านคาราโอเกะ อ๋อ นี่ไง ดีมากสำหรับการขนส่งนะ ขอบใจนะ อ๋อ เนี่ยเหรอ แล้วเราก็รับพัสดุต่อ แล้วเราก็ไปส่งต่อ โอ้ เฟี้ยวเว้ย มี activity ให้เราทำ นี่ไง คนรับของ เรียบร้อยฮะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมแวะดูแป๊บนึง สมศักดิ์ออโต้ <laughs> สมศักดิ์ออโต้ อันนั้นน่าจะเป็นพี่สมศักดิ์นะครับ ที่ยืนอยู่ในอู่ น่าจะพี่สมศักดิ์นะครับ ส่วนนี้อะไรอ่ะ ขายผักเหรอ พี่ธงต๋องธงดูไปตรงนู้นต่อ อันนี้คือร้านป้าอะไรสักอย่างที่ขาย ป้าสุดา อ๋อเขาชื่อคุณป้าสุดา โอเคแล้วใครมันเอาเจ็ตสกีมา <laughs> เอาอีกสักเจ้าแล้วกัน ส่งของฮะเพื่อเอาเงินไปตกปลาไปซื้อคันเบ็ดนะฮะ เดี๋ยวเราไปตกปลากัน ไหนวะ ลูกค้า นู่น ชอบจัง มันมี navigator บอกด้วยมาแล้วครับ เอียดฉันรักการบริการนี่จังเลย แล้วก็วาบไปเลย เรียบร้อยนะฮะ อ๋อถ้าเรา quit job คือถ้าเรา quit job จักรยานเราก็หาย <laughs> โอเคเรียบร้อยฮะตอนนี้เรามีเงินอยู่231บาทพอที่จะไปตกปลาแล้วนะครับแต่ก่อนจะไปตกปลาเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารก่อนแล้วกันนะครับดูว่าอาหารมันราคาเท่าใดมีถูกๆไหม14บาทเนี่ยมาม่าน้ำ8บาทอ่ะซื้อเบ็ดตกปลากันดีกว่าโอ้ให้ feel แบบน่ามีกีตาร์สักตัวแล้วนั่งกับแฟนนี่คือได้ feel มากๆนี่ไงเราซื้อเบ็ดก่อนนะครับ120บาทซื้อมาแล้วนะครับเบ็ด แล้วก็ตรวจดูที่กระเป๋าแล้วก็ equip ใส่เข้าไปนะฮะนี่ไงมันต้องตกไปแบบนี้ ปลาตกแล้วปลาตกแล้วได้อะไรอ่ะ plastic bag โอ้วันนี้ไม่ใช่วันที่ดีของฉันเลยเนี่ยเฮ้ยไม่ดีนะครับการที่เราทิ้งพลาสติกลงในทะเลเนี่ยไม่ทิ้งขยะลงในทะเลนะครับผมอันนี้เราถือว่ารณรงค์ไปในตัวเลยแล้วกันนะครับเพื่อน้องปลานะครับ เราจะได้มีปลาสวยๆไว้ดูกันได้ shrimp ได้กุ้งได้กรุงสวยงามมากดูสิเหมือนฉันจะได้อะไรด้วยแหละตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ได้อะไรวะเนี่ยได้สาหร่าย seaweed นะครับเดี๋ยวเราไปขายดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่นะฮะ sell all 275 บาทอู้ รวยรวยตกปลาแค่นี้เราก็ได้ตังค์สุดยอดก็จบกันไปนะครับสำหรับ map ที่ชื่อว่า Bangsaen Beach นะครับก็เหมาะสำหรับการเล่นกับเพื่อนๆนะครับผมเล่นกับเพื่อนๆหรือจะ roleplay อะไรก็ว่าไปนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามา roleplay หรือเข้ามาเล่นได้นะครับสำหรับแบบนี้ก็ถือว่าชิลๆเป็น hangout ชิลๆแล้วกันนะฮะจัดว่าทำสวยเลยนะครับแล้วก็บรรยากาศแสงสีนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ไพ่ป๊อกต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอคำนับ <laughs>